เราก็เดินทางมาถึงหน่วยที่ 5 แล้วนะครับ อย่างนี้จะพูดถึงการเลือกทำตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ อย่างแรกก็คือคำสั่งเลือกทำแบบทางเดียวนะครับ ก็จะใช้ if เนาะ ก็จะมีรูปแบบโครงสร้างอยู่ก็คือนะครับ มี if แล้วก็มีเงื่อนไขแล้วก็มี statement ที่ทำนะครับ ในตัวอย่างทางภาพพวกเราดูเนาะ เมื่อมีการทำงานใช่ไหมครับ ก็จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขว่า ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำคำสั่งอะไรนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะจบการทำงานนะครับ หรือว่าทำอย่างอื่นเนาะ นะครับ 2 คำสั่งเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะมี if และ else เข้ามานะครับ ซึ่งก็จะมีโครงสร้างก็คือแบบนี้นะครับ มี if มี statement ที่1นะครับ มี else แล้วก็ statement ที่2นะครับ ดังภาพนี้นะครับไหม เมื่อโปรแกรมทำงานขึ้นมาก็จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า เงื่อนไขเป็นจริงทำ statement ที่1ไหมครับ เงื่อนไขเป็นเท็จก็ทำ statement ที่2ครับ จบการทำงานเนาะ คราวนี้มาดูตัวอย่างเนาะตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมนะครับ ตามโจทย์ เขาบอกว่า ให้เขียนโปรแกรมคำนวณจำนวนเงินว่า สามารถซื้อ iPhone 13 ได้หรือไม่ เนาะโดยมีข้อกำหนดก็คือในร้านเนี่ยมีโทรศัพท์ iPhone 13 อยู่ 5 เครื่องเนาะซึ่งทางร้านขายถูกกว่าร้านอื่นๆเนาะเครื่องละ 1,200 บาทนะครับ ลูกค้าต้องมีเงินสดมาซื้อประมาณนี้นะครับ เราก็ เข้าสู่กระบวนการเขียนโปรแกรมเลยครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ กระบวนการแรกก็คือวิเคราะห์โจทย์นะครับ วิเคราะห์และออกแบบ อัลกอริทึมนะหรือว่าเราจะเขียนผังงานก็ได้นะครับ เราก็ลองมาเขียนผังงานดูให้ได้ตามนี้เนาะตัวอย่างครูได้ทำมาให้พวกเราดูแล้วนะครับ คราวนี้ทำยังไงล่ะเนาะมาลอง คิดโจทย์กันนะครับ <coughs> เปิดโปรแกรม Flowgorithm ขึ้นมาเนาะก็ สร้าง new file ใหม่นะครับ เราก็จะได้เริ่มต้นและสิ้นสุดเนาะ โจทย์เขาบอกว่าให้ทำอะไรครับ นี่ นี่นะ ผู้แชร์และในหน้าจอ เขาบอกว่า นะครับ เนาะ เขียนโปรแกรมตามโจทย์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์โจทย์เขียน ผังงานก่อนว่ามันจะมีอะไรนะครับ อันดับแรกก็คือ นี่นะครับ จากตัวแปรมานะครับเนาะ แล้วก็ กำหนดค่าตัวแปรเป็น integer นะครับ ลองดูนะครับ การใช้งานก็เราได้ผ่านมาหลายบทแล้วนะน่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ มาลองเริ่มทำกันเลยเนาะ คลิกที่เส้นนะครับ อันดับแรก เราก็ทำการ declare นะครับการตัวแปรเนาะ การตัวแปรเป็น integer ใช่ไหมครับเนาะ integer เนาะเพื่อจะได้เอาไปประมวลผล เป็นตัวเลขได้ใช่ไหมครับ อันดับแรกก็คือจะมีของเราจะเป็น iPhone ใช่ไหมครับ iPhone 13 เนี่ย เนาะ แล้วก็มี อะไรครับต้องมีเงินด้วยใช่ไหมครับ money นะ เพื่อจะนำไปซื้อใช่ไหมครับ โอเคมาแล้วนะครับ จากนั้นโจทย์ก็บอกว่าให้ ร้านมี iPhone อยู่ 5 เครื่องใช่ไหมครับ ก็ assign ไปนะครับ ตัว iPhone ของเราใช่ไหมครับ iPhone 13 เนี่ย มี 5 นะครับ จากนั้นทำอะไร จากนั้นก็บอกว่า ต้องมาซื้อ นะครับกำหนดเงื่อนไข ต้องมีส่วนตอบโต้กับผู้ใช้งานก่อนใช่ไหมครับ ต้องมาซื้อว่ามีเงินไหมใช่ไหมมีเงินไหมก็ <coughs> การออกมามีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เป็น output เนาะใช้ output นะครับ ใช้ output ก็บอกว่า how money เนาะ how much how much เนาะต้อง much ก่อน how much money do you have มีเงินเท่าไหร่ล่ะเนาะมีเงินเท่าไหร่ ให้มันขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้งานทราบว่าต้องป้อน ตัว money เข้าไปใช่ไหมครับ มี output ออกมาแสดงแล้วก็จะมี input นะครับ ใช้ input เนาะ input ของเราก็ จะต้องเป็นตัวแปร money นะครับ ป้อน money เข้าไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับนะ1 2 3 4นะครับ จากนั้น เมื่อมีเงิน แล้วใช่ไหมครับ ก็เอาเงินแล้วก็ตัว iPhone นะครับ ไปสร้างเงื่อนไขให้เขานะครับ ทดสอบเงื่อนไขก่อนก็ใช้ ตัว control นะครับ มี if เนาะใช้ if ครับ แล้วก็ขึ้นมาให้ใช่ไหมครับ มี if true ฝั่งขวานะครับ false ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ เข้าไปใน if นะครับ แล้วก็กำหนดเงื่อนไขตรงนี้ใช่ไหมครับ กำหนดเงื่อนไขก็คือ ให้ iPhone 13 ของเรานะครับ ต้องมากกว่า 0 ใช่ไหมครับ ต้องมากกว่า 0 แล้วก็ and ใช่ไหมครับ money ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1,200 บาทนะครับ เนาะเงื่อนไข กำหนดเงื่อนไขไว้แล้วนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเนาะเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไร เงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไรนะครับ
เข้าใจไหม
ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ให้ทำการ มาฝั่งขวานะครับ ก็ให้แสดงความออกมาใช่ไหมแสดงข้อความออกมา เป็น output เนาะก็บอกว่า ซื้อได้ใช่ไหมครับ You can buy ใช่ไหมครับ iPhone 13 ได้หนึ่งเครื่องเนาะ13นะครับ with เงิน 2,200 บาทนะครับ ซื้อ iPhone ได้นะนำเงินกับเงินที่ป้อนเข้าไปเท่าไหร่ไม่รู้ก็เอามาลบ 1,200 บาทใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำอะไรครับ money เนาะ ต้อง ทำการ assign ใช่ไหมครับ money ของเรา นะ ตัวแปร money จะต้องเท่ากับ money ลบไป 1,200 บาทใช่ไหมครับ นี่ เมื่อลบไปแล้วก็ให้แสดงผลว่าเหลือเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็เป็น เงินคงเหลือใช่ไหมครับใช้ภาษาไทยก็ได้เนาะ เงินคงเหลือนี่ครับ เท่ากับ ตามด้วยเครื่องหมาย and นะครับ ตัวแปรของเรานะครับ ภาษา มันนี่ ครับ โอเคนี่เนาะถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะ ทำฝั่งนี้หมดเลยนะครับถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็ให้จบการทำงานไปเลยนะครับ โอเคน่าจะ ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ ตามนี้นะครับตามโจทย์ ที่เขาให้มาก็คือ คำนวณเงินว่ารับเงินมาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มีเงินไหมที่จะซื้อ iPhone 13 iPhone 13 อยู่ในแล้วมีอยู่ในร้านแล้ว 5 เครื่องนะครับ ขายเครื่องละ 1,200 บาท ลูกค้าต้องเอาเงินสดมาซื้อใช่ไหมครับ ก็ลองดูซิว่า เราจะรันโปรแกรมนี้ดูนะครับ รันตัว flow นี้ดูนะครับ การตัวแปรใช่ไหมครับ เราเห็นเนาะตัวสังเกตที่เขียวๆไฮไลท์นะครับ เริ่มต้นทำ นะครับ จากนั้นก็ให้ iPhone 13 มีอยู่ 5 เครื่อง จากนั้นก็ติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับว่า เฮ้ย มีเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ input money มา input มา มีเงิน 5,000 นี่ครับ ก็เข้าสู่การนะครับเขียวๆเนาะ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ โอเค เงื่อนไขน่าจะถูกต้องเนาะ โอเค เข้าเงื่อนไขก็บอกว่าซื้อ iPhone ไปนะครับ 1 เครื่อง 1,200 บาท จากนั้นก็ดูจำนวนเงินว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ จำนวนเงินเหลือ 3,800 บาท จบการทำงานใช่ไหมโอเคครับ นี่เป็นตัวอย่าง การเขียน flow นะครับ การ ทำงานแบบทางเลือกนะครับเนาะ โดยใช้ if else นะครับ เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ได้ ตัวอัลกอริทึมละนะครับ จากนั้นเราสามารถเอาอัลกอริทึมตัวนี้ไปเขียนโปรแกรม ในภาษา C ของเราได้นะครับ เขียนโปรแกรม ซึ่งตัว อัลกอริทึมตัวนี้นะครับ มันสามารถดู source code ได้เนาะ source code viewer นะครับ ในภาษา C ก็จะมีโครงสร้างประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปลองเขียนโปรแกรมกันนะครับ เปิด dev ขึ้นมา dev C ของเรานะครับ ดูหน้าตาโปรแกรมของเราเป็นยังไงครับ ไฟล์ new file source file นะครับ ได้มาละ อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ include เข้ามา include ตัว standard เนาะ stdio h นะครับ ก็ ประกาศ method นะครับ ฟังก์ชัน เนาะ int main นี่แหละครับ อัน int main ของเราก็มีปีกาเปิดปิดนะครับ ทำงานในนี้นะครับ จะมี return ไหม return ก็ได้ ถ้าไม่มี return ก็ Return 0 ไปนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ โครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ภาษา C เนาะ จากนั้นเราก็ทำตาม flow ที่เราได้ออกแบบไว้นะครับนะ การตัวแปรมานะครับ ตัวแปรชนิดตัวแปรเป็น iPhone และ Money นะครับ นะ ก็ int iPhone ของเราไม่ต้อง 13 แล้วเนาะ iPhone เท่ากับ 5 เครื่องใช่ไหมครับ iPhone 13 ก็ได้เอา iPhone 13 มี 5 เครื่องนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ Money ด้วยเนาะ Money ด้วยนะครับ ตัวแปรแล้ว 2 ตัวนะครับนี่ ให้ iPhone 13 จากนั้นก็ให้แสดงผลมา เป็นการ แจ้งเตือนผู้ใช้งานว่า ต้องป้อนอะไรเข้ามาใช่ไหมครับ ส่วนติดต่อกับผู้ใช้งานก็ ฟังก์ชันนะครับ method แล้วกันนะ printf นะครับ ภาษา C เนาะ ซึ่งเราก็จะบอกว่า how ตัวใหญ่หน่อย money do you have นะครับ มีเงินเท่าไหร่เนาะท่านจะมาซื้อ iPhone เนี่ยเนาะ ปิดด้วย semicolon นะครับ ต่อมาเมื่อแสดงข้อมูลออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมี Input เข้าไปเนาะ Output ออกมาแล้วก็จะมี Input เข้าไปนะครับ ฟังก์ชันในการรับข้อมูลทางแป้นคีย์บอร์ดก็คือ scan นะครับ scanf เนาะ ยังจำได้อยู่เนาะ scanf เข้ามานะครับ จัดรูปแบบข้อความเนาะ %d ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร money นะครับ นี่ money ของเรา อย่าลืมนะ ปิด semicolon ด้วยนะครับภาษา C เนาะ ดู flow อีกรอบนึงนะครับ มีเงินเท่าไหร่ input money เข้ามาแล้วก็เป็นเงื่อนไขนะครับ เป็นเงื่อนไข เงื่อนไขของเราก็ if เลยนะครับ if iPhone 13 มีค่ามากกว่า 0 ใช่ไหมครับ และ money ต้องมีค่ามากกว่าและเท่ากับ 1,200 บาทนะครับ เห็นไหม จากนั้นก็เปิดปีกา statement ของ if นะครับ เช็คตามเงื่อนไขนี้นะครับ ถ้ารับ money เข้ามา ถ้าเข้าตามเงื่อนไขก็จะให้ทำการ แสดงผลทางคีย์บอร์ดออกมานะครับแสดงผลทางแป้นพิมพ์ แสดงผลทางจอพิมพ์นะครับ จอภาพ หรือส่วนที่ตอบโต้กับผู้ใช้งานนะครับ แสดงผลออกมาทางจอภาพเนาะ ใช้ฟังก์ชัน printf นี่แหละนะครับ ก็ บอกเลยถ้ามีเงินมากกว่า หรือเงื่อนไขเป็นจริงใช่ไหมครับ you can buy iPhone 13 with เงิน 1,200 บาทนะครับ H อ่ะ ก็ backslash n ด้วยขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ จากนั้นก็ให้ทำอะไร ตามโฟของเราเนาะ จากนั้นก็ให้ทำการ money ลบ money นะครับ money ที่ป้อนเข้ามาลบกับ ราคา iPhone 1,200 บาทนะครับ โอเคก็ให้ money เนี่ยเท่ากับ money ลบ 1,200 นะครับ ลบกันแล้วก็แสดงว่าเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายเรามีเงินเหลือเท่าไหร่ก็แสดงผลออกมาด้วยนะครับ ก็ method ฟังก์ชันนะครับ printf เหมือนเดิมเนาะ ก็ เงินเหลือเท่าไหร่ก็ your นะครับ money ก็ บอกเลยว่าเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์จัดรูปแบบข้อความเปอร์เซ็นต์ d เนาะ นะครับ ตามด้วยบาท บาทของเรานี่แหละนะครับ จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่เลยเนาะ ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่สิต้อง เอา ตัวแปรมานะครับ นะ ตึ๊ด ปิดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแปร money มาแสดงนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ นี่ ครับ อันนี้ในส่วนของเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับเราทำ ฝั่งนี้มาเนาะตึ๊ดๆครับ แล้วถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จล่ะก็ else เนาะฝั่งนี้นะครับ ก็คือให้จบการทำงานไปเลยนะครับ ก็เป็น else else นะครับเปิด ปีกามานะครับ ก็ให้ทำอะไรอ่ะก็ให้จบการทำงานนะครับ Print f นะครับ เงินไม่พอใช่ไหม Do not <laughs> have money กลับไปทำงานอ่ะ go to work ไปทำงานหาเงินก่อนนะครับ ค่อยมาซื้อนะ ประมาณนั้นครับ ครับ นี่ก็ นะครับนี่น่า โอเคนะน่าจะจบแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ return ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ Compile ดูนะครับ ต้องเซฟก่อนนะครับ แล้วก็ save object ไว้เป็น if else แล้วกัน object โอเค เซฟก็ compile มามี error ไหมนะครับไม่ error เนาะ ครับ จากนั้นก็ run ดูนะครับ enter Utah อ้าวไปรันโปรแกรมไหนเลย ไปรันโปรแกรมอื่นนะครับ เรา execute enter Utah ได้ไง ไปรันโปรแกรมไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูเซฟใหม่ก่อน test 3 execute compile test 3 compile แล้วนะครับ ก็ run compile และ run นี่มาแล้วนะครับ มา how many do you have นะมีเงินอยู่เท่าไหร่ มีเงินอยู่ 3,000 ครับ เขาบอกว่า เห็นไหมครับ เงื่อนไขเป็นจริงเนาะ Can buy iPhone by 1,200 บาท Your money คงเหลืออยู่ 1,800 บาทนะครับจบ เงื่อนไขเป็นจริง ลองทำเงื่อนไขเป็นเท็จบ้างนะครับ มีเงินอยู่ 200 ซื้อไม่ได้นะครับ Do not have money ก็ go to work นะครับ ตามเงื่อนไขนี้นะครับ โอเค นี่ก็จบ สำหรับการ เขียนโปรแกรม โดย การเลือกทำตามเงื่อนไขนะครับนี่เนาะ การเลือกทำตามเงื่อนไขแบบ if แล้วก็ else นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนี่ก็คือตัวอย่างที่1นะครับ ต่อมาเราก็จะมีตัวอย่างที่2นะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงเพราะว่า จะมีเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขเยอะนะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ